เอ็ม จี เซลส์ ประเทศไทย เตรียมสร้างความตื่นเต้นครั้งใหม่ให้กับวงการยานยนต์ไฟฟ้า ด้วยการสร้างภาพจำให้ New MG S ไฟว์ EV หรือที่ใช้ชื่อรุ่นว่า ES ไฟว์ ในประเทศจีน รถ B-SUV ไฟฟ้าที่เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ กับการที่เป็นรุ่นที่มอบ ห้า จุดเด่นสำคัญ ที่จะยกระดับมาตรฐานการขับขี่ ด้วยการเป็นรถที่ขับสนุก วิ่งไกล ชาร์จไว นั่งสบาย และมีการรับประกันแบตเตอรี่และมอเตอร์แบบ Lifetime Warranty ที่พร้อมสร้างปรากฏการณ์ใหม่ของรถ SUV ที่เหนือกว่าในทุกการเดินทาง NEBULA PURE Electric Platform โครงสร้างสุดแกร่ง พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวาง ประสานเทคโนโลยีอัจฉริยะ New MG S ไฟว์ EV ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม NEBULA PURE Electric Platform อันล้ำสมัย ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ เอ็ม จี พัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับยานยนต์ไฟฟ้าหลากหลาย segment ตั้งแต่รถขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ โดยแพลตฟอร์มนี้ถูกใช้งานครั้งแรกกับ New เอ็ม จี โฟร์ ซึ่งได้รับการยืนยันจากทั่วโลกว่าเป็นรถที่ขับดีที่สุดในคลาส และส่งต่อ ดี เอ็น เอ การขับที่สนุก สู่ New MG S ไฟว์ EV รุ่นใหม่ ที่ประสานสมรรถนะและความสะดวกสบายเข้าไว้ด้วยกัน แพลตฟอร์ม NEBULA PURE Electric Platform มาพร้อมโครงสร้างที่แข็งแกร่ง และออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พัฒนาแบตเตอรี่ที่ติดตั้งในรถคันนี้ให้เป็นแบบ Cell to Pack ทำให้ระยะเวลาในการใช้งานยาวนานยิ่งขึ้น และเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขึ้น ห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีโครงสร้างที่มีความแข็งแรงเป็นพิเศษ สามารถดูดซับแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากจะมีผลต่อสมรรถนะที่เหนือกว่าแล้ว แพลตฟอร์มนี้ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยสูงสุด พร้อมระบบปกป้องแบตเตอรี่ไฟฟ้าแรงดันสูง เพื่อมอบความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ รถ B-SUV ไฟฟ้าที่มีระบบขับเคลื่อนล้อหลัง สมดุลเหนือระดับกับความสนุกของคนขับที่มาพร้อมกับความสบายของคนนั่ง New MG S ไฟว์ EV ยกระดับประสบการณ์การขับขี่ด้วยระบบขับเคลื่อนล้อหลัง Dynamic Rear Wheel Drive ที่ถ่ายทอดพลังสู่พื้นถนนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ประสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวใหม่ประสิทธิภาพสูง Permanent Magnet Synchronous Motor ซึ่งได้รับการพัฒนาให้มอบพละกำลังและการตอบสนองที่ฉับไวในทุกย่านความเร็ว สมรรถนะที่เหนือชั้นเหล่านี้ ช่วยทุกการขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นการออกตัวที่เฉียบคม การเร่งแซงที่มั่นใจด้วยความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน หกจุดหนึ่ง วินาที การควบคุมรถที่แม่นยำ และการเข้าโค้งในหลากหลายสภาพถนน พร้อมพาผู้ขับขี่ทะยานสู่ทุกจุดหมายได้อย่างมั่นใจ New MG S ไฟว์ EV ได้รับการออกแบบให้มีการกระจายน้ำหนักแบบสมมาตร ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ระหว่างล้อหน้าและล้อหลัง ประสานกับการวางตำแหน่งแบตเตอรี่ที่ช่วยลดจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถให้ต่ำลง ส่งผลให้การยึดเกาะถนนเป็นไปอย่างยอดเยี่ยม เพิ่มเสถียรภาพขณะเข้าโค้ง และการเร่งแซง ลดอาการโคลงตัวเมื่อต้องเผชิญกับสภาพถนนที่ท้าทาย เสริมความสมบูรณ์แบบของระบบขับเคลื่อนด้วยระบบช่วงล่างอิสระแบบ MacPherson Strut ด้านหน้า และ Five Link Suspension ด้านหลัง ที่ได้รับการปรับจูนมาเป็นพิเศษ เพื่อเพิ่มการเกาะถนน รองรับการเข้าโค้งได้อย่างเฉียบคมและมั่นคง แม้ในความเร็วสูง ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนระหว่างการขับขี่ ให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและสมรรถนะสูงสุด นอกจากนี้ New MG S ไฟว์ EV ยังมาพร้อมระบบเบรกที่ร่วมพัฒนากับบริษัท Continental โดยดิสเบรก สี่ ล้อ พร้อมช่องระบายความร้อน มอบพลังเบรกที่ทรงพลัง ทนทานต่อการใช้งานหนัก ได้ดื่มด่ำกับทุกช่วงเวลาของการขับขี่ที่แท้จริง ที่สุดกับความสบายใจสำหรับการรับประกันแบตเตอรี่และมอเตอร์ ตลอดอายุการใช้งาน มั่นใจทุกกิโลเมตรที่ขับขี่ ความเร้าใจต้องมาพร้อมกับความอุ่นใจสูงสุดในทุกการใช้งาน New MG S ไฟว์ EV ยกระดับความมั่นใจตลอดอายุการใช้งานด้วย Lifetime Warranty สำหรับการรับประกันแบตเตอรี่แรงดันสูง High Voltage Battery ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน Electric Drive Unit และชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อน Power Electric Box ตลอดอายุการใช้งานแบบไม่จำกัดปี ไม่จำกัดระยะทาง เอ็ม จี ถือว่าเป็นแบรนด์เดียวที่กล้ามอบการรับประกันที่เหนือกว่ามาตรฐานทั่วไปในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของ เอ็ม จี ในคุณภาพและความทนทานของเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อน ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถออกเดินทางได้อย่างไร้กังวล และเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงในระยะยาว พร้อมกันนี้ เอ็ม จี ยังเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยศูนย์บริการคุณภาพกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งทั่วประเทศอีกด้วย พวงมาลัย Dual Pinion Steering Wheel ควบคุมแม่นยำ ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง New MG S ไฟว์ EV ยกระดับประสบการณ์การขับขี่ ด้วยนวัตกรรมพวงมาลัย Dual Pinion Steering Wheel ที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อมอบการขับขี่ที่แม่นยำ และมั่นใจในทุกสถานการณ์ ระบบพวงมาลัยนี้ใช้โครงสร้างแบบ Dual Pinion ที่ช่วยเพิ่มความฉับไวในการตอบสนอง และการควบคุมที่แม่นยำยิ่งขึ้น ลดความพยายามในการบังคับรถทำให้ทุกการเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างราบรื่น ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้น มีความคล่องตัว ระบบพวงมาลัยนี้ช่วยให้เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ พร้อมเสริมการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม ทั้งในทางตรงและทางโค้ง เพิ่มความสนุกและความมั่นใจในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองที่คับคั่ง หรือการเดินทางไกลบนทางหลวง วิ่งไกล ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ พร้อมระบบชาร์จเร็วทันใจ ให้การใช้รถยนต์ไฟฟ้าง่าย และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น New MG S ไฟว์ EV เปิดมิติใหม่แห่งการเดินทางด้วยแบตเตอรี่ขนาด หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงสุด มอบระยะทางการขับขี่สูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ที่วิ่งได้ไกลที่สุดในคลาส ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทาง นอกจากระยะทางที่ไกลที่สุดในคลาสแล้ว New MG S ไฟว์ EV ยังมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็ว Quick Charge หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ ช่วยให้ผู้ใช้งานเติมพลังกลับสู่เส้นทางได้ในเวลารวดเร็ว ลดระยะเวลาการรอคอยให้เหลือน้อยที่สุด เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ที่ไม่หยุดนิ่ง ไม่ว่าจะใช้รถในการเดินทางประจำวันในเมือง หรือขับข้ามจังหวัดเพื่อการเดินทางไกล New MG S ไฟว์ EV จึงไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้า แต่คือกุญแจสู่อิสรภาพในการเดินทางที่ช่วยให้ไปได้ไกลกว่าที่เคย โดยไร้ข้อจำกัดในด้านระยะทางและเวลา เตรียมพบกับยนตรกรรมไฟฟ้าใหม่ในกลุ่ม B S U V กับ New MG S ห้า EV ที่พร้อมมาฉีกทุกกฎของรถ SUV ไฟฟ้า ด้วยดีไซน์และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย พร้อมทั้งสมรรถนะที่ทรงพลัง และการขับขี่ที่เหนือกว่า เตรียมสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของการขับขี่ยนตรกรรมไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ ภายในงาน Bangkok Motor Show 2025 นี้แน่นอน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ